ข้อ 2 84.358 ให้เขียนในรูปกระจายโดยเติมตัวเลขในช่องว่าง 84.358 8 อยู่ในหลัก 10 มีค่า 80 ต่อไปดู 4 ค่ะ 4 อยู่ในหลักหน่วยมีค่า 4 4 แล้วต่อไปดู 3 ค่ะ 3 อยู่ในหลักส่วน 10 มีค่า เท่าไหร่คะ เศษ3ส่วน 10 3 แล้วต่อไปดู ตัวต่อไปค่ะ 5 5 อยู่ในหลักส่วนร้อยมีค่า เศษ5ส่วน100 5 แล้วต่อไป 8 8 อยู่ในหลักส่วนพันมีค่า เศษ8ส่วน 1,000 ข้อ 2 84.358 เท่ากับ 80 บวก 4 บวกเศษ3ส่วน 10 บวกเศษ5ส่วน 100 บวกเศษ8ส่วน 1,000 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ